ลูกพี่เจ้าบ่ได้นะ บ่ได้ เจ้าไม่ได้เนาะ เออบ่ได้
เฮ้ยผมชอบฝั่งโน้นเลย ใครต่อ เหรอ เอาฝั่งนี้ต่อเหรอ ฝั่งนี้ต่อ เจ็ดหนึ่งข้ามนะ สวัสดีครับมาชมคู่ ในรายการนะครับคู่แรกนะครับกำลังจะเริ่มต้นนะครับ เอาครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอกดหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับฝากกดติดตามด้วย เป็นการพบกันระหว่างนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเจ้าบ้านนะครับเตี้ยบางมดหรือว่าเตี้ยพุทธบูชานะครับ วันนี้มาคู่กับหนึ่งไมยราบนะครับเสียหนึ่งไมยราบนะครับหรือว่าหนึ่งลามินทานะครับ หนึ่งแลกไอหนึ่งลามินทาแลกข้ามกับฝั่งโน้นเดี๋ยวก่อนว่า ตัวข้ามปาเตี้ยฝั่งโน้นใครข้าม ยาวอมรชัยนะครับ ข้ามแรกฟรีกับเสียหนึ่งไมยราบตัวยกฝั่ง โน้นก็จะเป็นเดี่ยวสแกงามนะครับ คู่นี้ชิงเท่าไหร่ ขั้นต่ำเท่าไหร่ ห้าพันหรือเปล่าหกพันนะฝั่งฝั่งละห้าพันใช่ไหม
ครั้งละห้าพันครั้งละห้าพัน
ชิงหนึ่งหมื่น
ฟังนะครับ
ห้าสี่ลอง
เอาความจริงนะ ชิงกัน
เมื่อคืนโดนทุกแผล แต่โยกเกี่ยวลูกเกมมันดันไม่ให้เหลือปาดเฉย
โอ้เดี๋ยวโยกแพ้เขาบอก
สองเซตเลย
เฮ้ยเฉียดชิวอ่ะ
อ่าครับ คู่แรกในรายการนะครับ ฝั่งนี้เป็นถือว่าเป็นเจ้าบ้านนะครับเอาเอาเป็นเจ้าบ้านนะครับ เพราะว่ายืนคู่กันเป็นประจำนะครับเสียหนึ่งรามอินทราโดนซื้อตัวมานะครับ โดนเจ้าสนามซื้อตัวมานะครับ สามสองลอง <laughs> เอาครับฝั่งนู้นเป็นค่าย
อย่างอย่างหนึ่ง
เอาเป็นอมรชัยกับค่ายสแกงามนะครับรวมค่ายนะครับยาวก็ฉายายาวอมรชัยสี่นะครับ
อย่างหนึ่ง
เอาเป็นค่ายสแกงามนะครับ
อ๋อ
นำทีมโดยเสียเต้สแกงามนะครับส่งเข้าประกวดนะครับหัวหน้าค่ายก็คือเสียเต้สแกงามนะครับ ส่งเข้าประกวดนะครับ ฝั่งนู้นเป็นเดี่ยวสแกงามกับยาวนะครับ เอาครับยาวแลกข้ามฟรีกับเสียหนึ่งไมยราบนะครับตัวยกฝั่งนี้ก็จะเป็น อันนี้ไม่รู้จักกันเนี่ยเขาเขาบอกว่าเป็นลูก ใช่เหรอ ลูกจริงเปล่าวะ
จาโบเด้อ
นะ เก่ง
แก้มือไหนมือไหน มือทางไหน
เอาอีกแล้ว อะ ก็เขาบอก
แกนี่พูดสโลว์
เออก็เขาบอกนะ
บางแปลว่าเนี่ยเนี่ย
แกพูดสโลว์
มันออกสื่อด้วยนะเก่งออกสื่ออีกต่างหาก
ได้แค่หาซี
เอาเขาบอก
ก็ต้องเบิ่งกัน
เดี๋ยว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 เก่งเก่งชี้แน่หน่อยเล่นฝั่งไหน ให้ให้เขาวิจารณ์วิจารณ์ วิจารณ์จะได้เล่นถูก
เฮ้ยเขาสิลงต่อไป
อ่ายาวข้ามได้ก็เสียหนึ่ง วิจารณ์ก่อน นะ เออใช่พูดถูก แล้วฝั่งนี้ไม่เพ้อฟ้านะเก้าจริง
หาซีไป
เออที่นี่เหตุผลว่ะปาเตี้ย ไอ้เก่งวิจารณ์เหตุผลยาวไม่ลูกเฟ้อฟ้า นะ จริงๆนะ เอาครับเอาครับชมต่อครับมาครับขออภัยท่านผู้ชมปาดครับโดนเกี่ยวครับเกี่ยวสแกงงามยกมายาวยาวยาวนี่เรียบร้อยครับ ยาวนี่มีขึ้นเตะครึ่งรอบนะครับลูกปาด เสียหนึ่งก็มีเหลี่ยมนะครับถือว่าเหลี่ยมจัดจ้านนะครับเสียหนึ่งแลกข้ามกับยาว ฝั่งโน้นนะครับ เอาครับเอาเป็นยาวสแกงงามนะครับวันนี้ปาเต้สแกงงามส่งเข้าประกวดเอาครับลูกนี้ครับปาดลูกนี้เรียบร้อย
เฮ้ยราคาอะไร
เมื่อเติบเมื่อเติบ
ราคาอะไร ให้หมอฝั่งนี้หน่อยเนี่ยพันเดียวเอา
เอา
ให้หมอฝั่งนี้พันเดียว ให้เอาหมอฝั่งนี้พันเดียวเอา ให้หมอพันเดียวห้าร้อยได้
เอาครับศูนย์ต่อศูนย์หรือเปล่าเสือไปยาวเปิดเอาไปกากันครับเข้าช้า เกี่ยวครับได้แค่แก้ได้แค่แก้เอาเดี๋ยวสแกงงามสแกงงามยกยาวยาวยาวโอ้โหลูกนี้หายครับขาแกยาวครับ ฉายายาวมอนชัยสี่นะครับตัวรับแขกสมัยก่อนนะครับที่อมรชัยสี่นะครับ อาจจะมี เห็นลูกเฟ้อฟ้าบ่อยนะครับเดี๋ยวติดตามฝั่งนี้ก็เทียนหนึ่งใช้ใช้เหลี่ยมเข้าทำนะครับ ดูครับเหลี่ยมครับพูดยังไม่จบเลยครับเอาแล้วครับมีลูกเหลี่ยมเยอะนะครับ เดี๋ยวก็หยอดเดี๋ยวก็ปาดนะครับ เอาครับผมมองว่าน่าจะสูสี ก่อนแข่งนะครับ มาชมฝั่งนี้ก็ตัวยกดีดีกว่าฝั่งนู้นแน่นอนตัวยกนะตามสายตาผมนะครับ ตามสายตาผม เตี้ยบางมดดีกว่าแน่นอนดีกว่าเจ้าเดี่ยวแน่นอนนะครับ มาดูกันว่า จะเป็นยังไง ครับสวัสดีเก้าสิบท่านนะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ฝากกดติดตามด้วยเอาครับยังไงครับ ยกลูกนี้ปาโอ้เหลี่ยมครับนึกว่าจะปาดโอ้ลูกนี้ถีบเลยครับ ลูกนี้ถีบนะครับโอ้โหเหลี่ยมจัดจ้านมากนะครับไม่ธรรมดาครับตัวนี้ไม่ธรรมดา เหลี่ยมหนึ่งไม่ธรรมดา คู่นี้ชิง หนึ่งหมื่น บาทนะครับฝั่งละ ห้าพัน นะครับเอาครับยังไงครับลูกนี้ปาดเอาคืนยาวบอกเอาไป เอาครับเดี่ยวสแกงงามลูกนี้เซฟออก โอ้ยลูกนี้ครับ ปาดหนักจริงๆ พาเตี้ยเหมือเหมือฝั่งนี้หน่อย
เขาก็เหมือฝั่งนี้แหละตอนนี้ มีอย่างเดียวคือรอ ราคารองแค่นั้นแหละ
เอาครับเดี่ยวสแกงงามเสิร์ฟมาเตี้ยหนึ่งเปิดครับเอาครับเตี้ยบางมดยังไงลูกนี้เอาลูกนี้ ตัวยกเป็นต่อ อ่ะ แต่ตัวทำไม่ต่าง ครับเออใช่ครับ ตัวยกของนี้เป็นต่อแน่นอนนะครับฝาแดง เป็นต่อแน่นอน เอาครับเสิร์ฟไปเดียวหลุดแล้วครับโอ้พูดยังไม่จบเลยหลุดลูกเสิร์ฟแล้ว เตี้ยบางมดนี่ก็เสิร์ฟดีนะครับ เอ็มสาธรมาด้วยไหมเอ็มสาธร เอ็มสาธรไม่มาครับ ปาดเอาตรงนี้ ไม่อยู่นะครับ คู่แรกนะครับคืนนี้คู่แรกครับ เอาเสิร์ฟมาเปิดหัวยกลูกนี้โอ้ลูกป่านี่น่าเกี่ยวจริงนะครับ <laughs> โอ้เห็นหมดเลยปาดอย่างนี้ไม่ผ่านผมหรอก แล้วก็ปาดลอยมาคือแค่นี่ เออเอายังไงครับยังไงยาวเอาคืนเรียบร้อย ทักทายพงศักดิ์นวลหงส์นะครับแล้วก็ประภาสพิมพ์ตการนะครับ เอาครับยาวเสิร์ฟมาข้ามหัวครับเดี๋ยวหนึ่งเปิดเอาเตี้ยบางมดนี่เป็นตัวยกครับลูกนี้หน้าเน็ตเรียบร้อย โอ้ต้องบอกว่าปาดเจอปาดนะครับคู่นี้ ฝั่งนู้นก็มาสู้เต็มเต็มสูบต้องบอกว่ามาเต็มสูบ แต่เป็นรองแค่ตัวยกนะครับไม่เป็นไรครับสู้ไปครับ ตัวยกเดี่ยวก็มาเต็มครับวันนี้ครับยกไกลครับโอ้แต่ว่าปาดดีเข้าออกโอ้ลูกนี้ออกครับ ปาเตี้ยตรงนี้ออกเหรอ
ออกนะออกได้เสียง
เอาครับ <laughs> อ่ะเอาติดเขาติดเขาเอาลูกนี้ติดเขาโอ้โห แรงไม่ได้นะครับ ต้องมีเหลี่ยมสู้ด้วยนะครับไม่ใช่เอาแรงอย่างเดียวนะครับ โดนเกี่ยวนะครับเอาครับ ยกมาบอกเกี่ยวใช่ไหมเกี่ยวเล่นและเล่นแล้วเอาเอาลูกนี้ติดเกี่ยวเฉยโอ้เอาเอาไม่ได้เป็นเหลี่ยมข้ามแรกนะครับ ข้ามคนละตัวนะครับฝั่งนู้นก็ ยาวข้ามแรกกับเสียหนึ่งไมยราบ ทักทายจิรพัฒน์นะครับ ทักทายไก่แจ้พงศักดิ์นวลหงส์ไอ้พงศักดิ์เอาเปิดมาดีโอ้ยลูกนี้ครับโอ้ออกลูกเสิร์ฟได้ดีมากนะครับเตี้ยพุทธบูชานะครับ ฝั่งนู้น เป็นรองตัวยกนะครับ เสิร์ฟไปครับนี่คือสนามซ้อมอ่าต้องสู้ครับมาแล้วต้องสู้เอาครับเอาลูกเอาโอ้โหหนักจริงๆ เอาศูนย์ต่อห้านะครับยังตีไข่ไม่แตกนะครับเอาครับค่ายสแกงงามครับมาก่อนครับสกอร์แรกครับต้องรีบมาออก
มาถึงก่อนเตะก่อนนะครับบกก่อน
ห้าต่อศูนย์นะครับเอาครับยังไงครับเตี้ยบางมดเสือไปเปิดครับเดียวยกลูกนี้ เอาลูกนี้เหยียบหายนะครับ ต้องบอกว่าขายาวนะครับ สกอร์แรกยังไม่มานะครับศูนย์ต่อห้า เสิร์ฟมาครับเปิดหัวยกยังไงครับ โอ้โห
ว่าลูกเขียวไปน้องเต้นเน็ตคนเดียวเลย เป็นร่องเน็ตไม่เดียว
เน็ตบอกอาเต้เน็ตตั้งถือมันเนี่ย
เสิร์ฟไปยาวเปิดเดียวสแกงงามยาวอามอนชัยขึ้นเตะติดเกี่ยวเฉยโอ้มึนมึนครับเอาขึ้นติดเขาเจ้าเจียวโอ้เจ้าเดียวเกี่ยวไม่อยู่นะครับ โอ้เตะเต็มรอบเอ้ยเตะเต็มข้อนะครับครึ่งรอบนะครับ ลูกไม่ลงนะครับ หนึ่งเมลาบเจียวเฉยนะครับ เอาครับเสิร์ฟไปยาวยังไงหกต่อศูนย์หกต่อศูนย์สกอร์แรกยังไม่มา ศูนย์ต่อหกนะครับเอาครับ เมื่อไหร่จะมาครับสกอร์แรกครับตีไข่ไม่แตกยังตีไข่ไม่แตกโอ้โห โมหยองไปคู่นี้ไปโมหยองไปข้ามเขียวเลยโมหยอง
มาเลยเปล่า
แค่นั้นแหละ
โม่ยัง
โมหยอง เราจะไปนู่นอีกแล้วบาเตียไปนู่นเลยเขาจีบคู่นี้ บาเตียจีบให้หน่อย ไอ้หยองแพ้นะหยองยกไม่ได้สนามนี้หยองมาเสร็จเชื่อผมหยองสู้ไม่ได้
น้ำนี่ก็ยัง
เออสู้ไม่ได้ บาเตียจีบให้หน่อยเผื่อมันมา ไอ้หยองบอกไม่ไล่ไม่ไล่เลยเชื่อดิ อ่ะยังไงครับยกลูกนี้ เอาลูกนี้เหลี่ยมจัดจ้านจริงๆเข้ามาก็ถีบข้ามหัวเลยนะครับ เน็ตเน็ตหยองเหลือนะเอ้ยไม่ใช่หยองโมห้ามเฉียว <laughs> คู่นี้เขายังไม่สู้เลย เอายังไงครับเอา ยาวรู้จักยาวอมรชัยไหมลูกนี้เน็ตแทบขาดโอ้ลูกนี้ขายาวแต่มันเหยียบไม่ข้าม สวัสดีพี่ไพฑูรย์อินเลืองศรีนะครับ เอาครับเซิร์ฟยังไงครับยาวบอกโมโหแล้ว ลากเลยลูกนี้เรียบร้อย สวัสดีผู้กองแจ็คนะครับ อ่าครับยังสกอร์แรกยังไม่มานะครับค่ายสแกงงาม มาครับลูกยกครับโอ้โห ต้องบอกว่าใส่พานให้เลยนะครับ เตี้ยบางมดนี่ยกดีจริงๆนะครับ นี่สงสัยจะเป็นมือรองของเจโดพุทธบูชานะครับ เจโดมือหนึ่งนะครับโดสนามนี้ต้องมือหนึ่งนะครับเอายกลูกนี้ยาวยกไกลครับแต่ว่าใช้ความยาวครับเรียบร้อย แต่ว่ายังไม่ได้แต้มนะครับผมยังงงอยู่ทำไมไม่ได้แต้ม ศูนย์ต่อเจ็ดนะครับโอ้ศูนย์ต่อเจ็ดฟังไม่ผิดนะครับท่านที่เข้ามารับชมใหม่เอาเตี้ยบางมดยังไงเพียหนึ่งไม่ยลาบ
เอาลงไปยังบุกเทนโอ้
เอาก็ได้ดิสี่หัวสี่แปรก็ได้ดิเออ จะสี่หัวสี่แปรก็ให้เท่มาเลย เตะมาเกี่ยวเอาเกี่ยวลูกนี้ฉีบครับโอ้โห
ให้แต่ขามหัวกูเอง
เอาเสิร์ฟไปครับ แปดต่อศูนย์ครับยังไม่ได้แต้มยังไม่ได้แต้ม ทักทาย เมสายห้านะครับเม บอกคุณย่านะครับพี่พงษ์สายห้าไปถึงยังครับยังยังยังไม่เห็นเลยยังไม่มาหรือเปล่าหรือว่ามาแล้วยังอยู่ในรถหรืออยู่ไหน ยังไม่เข้าสนามนะครับ ก็มีทีมงาน ของปาเต้แล้วก็น้อย ร้อยเอ็ดนะครับมาถึงแล้ว คือขาดแท้ ขาดครับฝั่งนู้นปาดเปี้ยงเปี้ยงอยู่สกอร์แรกไม่มา เอาเอาครับมาสกอร์แรกยาวบอกโมโหแล้ว มันยังไม่มาสกอร์แรก ฝั่งนี้ก็ไม่ยอมให้เลยครับ เทียหนึ่งเทียหนึ่งปล่อยให้แต้มเขาได้สามสี่แต้มก่อน <laughs> แล้วก็อะไรวะ เอาครับ เดี่ยวตะแกงงามครับเสียบมา เอาครับเตี้ยบางมดนี่ก็ ยกลูกนี้เตะโอ้โหเตะลงทุกเม็ด โมหยองเลยไปโมหยองคู่นี้ข้ามเขียวไปจัดไป โยกยังไงปาดเอา บอกให้ไหลเลยไหลเลยตีเหลี่ยมตรงนี้เกี่ยวรองเท้าแย่งกันแล้วแย่งกันแล้วยกล้นแล้วโดนโดนโดนเตะเลยลูกนี้ไม่ข้าม เกมสิบสามแต้ม ศูนย์ต่อแปดนะครับฟังไม่ผิดนะครับศูนย์ต่อแปดครับเอาครับ เดือนหนึ่งมายาลาเปิดเตี้ยบางมดลูกนี้ เกี่ยวหรือเปล่าโอ้เดี่ยวนี้เกมเกี่ยวไม่ค่อยดีนะครับวันนี้ไม่ค่อยดีนะครับ มาชมลูกเสิร์ฟของเตี้ยบางมดเอาหยอดเดี่ยวตะแกงงามหนึ่งสองยาวยกไกลครับลูกนี้ครับโอ้ลูกปาดโอ้โหแรงจริงๆ ศูนย์ต่อแปด กรรมการตัดสินโดยเจ้าโด้พุทธบูชาลูกนี้เอาลูกนี้ปาด เสิร์ฟโยงครับลูกนี้สนามนี้ไม่ออกง่ายๆนะครับลูกนี้ กระทืบโอ้โห ศูนย์ต่อแปดนะครับโอ้โหสกอร์แรกยังไม่มานะครับจะมาตอนไหนครับจะมาตอนไหน อันนี้ยุรนันท์หรือเปล่าอ่านว่าไงครับ อ่านผิดขออภัยด้วย พิมพ์ภาษาไทยมาให้อ่านด้วยนะครับภาษาอังกฤษนะครับ บอกว่าที่เด็ดบอลเดี่ยว แน่ ครับลุง แจ้ บอลเดี่ยวบอลเดี่ยวไม่มีนะครับ อ่าบอลเดี่ยวไม่มีครับ ไม่มีวันนี้ไม่มีมันบอลบอลเล็กครับ แต่ถ้าเป็นหญิงเดี่ยวอาจจะมีนะครับลุงแก้อาอาจจะมีนะครับหญิงเดี่ยวนะครับ บอลเดี่ยวไม่มีนะครับ จีรพงศ์ บอกว่าล็อก ร้อย ยังไม่ได้สักแต้มเขาบอกฝั่งนู้น ยกยาวโมโหแล้วโมโหแล้วมันเป็นยังไง ปาดไม่ลงติดขาเฉยเลย สู้ไม่ได้ครับขาดขาดเออขาดครับ สถิตจันเครือ สิบเอ็ดต่อศูนย์หรือเปล่าครับเกมศูนย์เลยหรือเปล่าครับเอาเอา เอาเกี่ยวซ้ายขวาครับตรงนี้เอาโอ้โห มาแล้วสกอร์แรกครับได้แล้วครับตีไข่แตกเรียบร้อยนะครับไล่มาตอนนี้ต้องบอกว่าหนึ่งแต้มนะครับหนึ่งต่อสิบเอ็ด เสิร์ฟมาครับสกอร์ที่สองมาแล้วมาแล้วสองต่อสิบเอ็ด เอาครับ เสียหนึ่งเมลาบครับหนึ่งเมลาบ ทักทายยัมบ้านะครับ อ๋อเปิดครับเดี่ยวตะแกงงามยกมายาวยาวอมรชัย เอาครับยังไงครับ อ๋อสองต่อสิบเอ็ด ได้คนละแต้มนะครับฝั่งโน้นนะครับติดหัวครับเอาเป็นแต้มหรือเปล่าเป็นแต้มหรือเปล่าเตะออก สิบเอ็ดต่อสองแต้มนะครับฝั่งนู้นได้สองแต้มครับ เกี่ยวอีกแล้วเกี่ยวขาซ้ายอีกแล้วโอ้โห ลูกเก่งนะครับ เอาพลิกได้เกี่ยวได้ครับพลิกได้ก็เกี่ยวได้ครับลูกนี้เตะใส่เน็ตเลย จบเกมนะครับ แพ้นะครับแพ้ ขาดลอยนะครับ ฝั่งนี้ดีมากครับ ใช่เดี่ยวตะแกงามกับยาวอมรชัยเนี่ยแพ้ เสียหนึ่งไมยราบกับเตี้ยบางมดไปนะครับคู่แรกนะครับโอเคครับ สวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ